สิบประโยคฮิวใจสำหรับแม่ๆที่เจอแรงกดดันรอบข้าง หนึ่ง. แม่ไม่ผิดเลยนะคะที่รู้สึกเหนื่อย เพราะว่าแม่เนี่ยแบกรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียว สอง. แม่ไม่ต้องทำทุกอย่างให้ทุกคนพอใจก็ได้นะคะ แค่แม่ยังยืนอยู่ได้แบบทุกวันนี้แม่ก็เก่งมากๆแล้วค่ะ สาม. แม่ไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องนะ แม่จ๋า มันไม่มีใครเก่งตลอดเวลาหรอกค่ะ สี่. ต่อให้ใครจะไม่เห็นคุณค่าของแม่ แต่แม่รู้เอาไว้นะคะ สิ่งที่แม่ทำทุกวันนี้มันมีค่าสำหรับลูกของแม่มากๆเลย ห้า. แม่จ๋า แม่อย่าลืมนะคะว่าแม่ก็เป็นแค่มนุษย์คนนึง แม่ควรที่จะได้รับความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความคาดหวังค่ะ หก. เสียงรอบข้างอาจจะกดดันนะคะแม่ แต่เสียงของลูกๆ มันจะคือกำลังใจให้แม่นะคะ เจ็ด. แม่แม่จ๋า แม่ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะ เพราะว่าแม่เนี่ยมีคุณค่าในแบบของแม่ค่ะ แปด. ถ้าวันนี้แม่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจแม่เลย ขอให้แม่รู้ไว้นะคะ ยังมีแม่เจี๊ยบ แล้วก็มีลูกๆของแม่ที่เข้าใจแม่เสมอ เก้า. แม่ทุกคนไม่ได้ล้มเหลวนะคะ การที่แม่ยังสู้ต่ออย่างทุกวันนี้อ่ะมันคือความสำเร็จของแม่แล้วค่ะ และ สิบ ถึงแม้ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายกับแม่ยังไงนะคะ แต่ที่บ้านของแม่ยังมีลูกที่รักแม่อย่างไม่มีเงื่อนไขรออยู่นะ สิบ ข้อที่แม่เจี๊ยบพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ แม่เจี๊ยบอยากให้แม่ทุกคนจำเอาไว้นะคะ แม่ไม่ผิดเลยค่ะที่จะเหนื่อย และแม่มีสิทธิ์ที่จะพักนะ มีสิทธิ์ที่จะร้องไห้ด้วย และก็มีสิทธิ์ที่จะขอความเข้าใจ แม่ไม่ต้องคิดว่าตัวเองไม่ได้สมบูรณ์นะคะ แม่แม่อย่างเราทุกคนสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ในแบบของตัวเราเอง
เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด